บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
โอ้โห เกลือเกลือเกลือมองไปทางไหนก็เจอแต่เกลือนะคะ แต่เชื่อไหมล่ะคะคุณผู้ชมว่าเกลือที่เราทานกันอยู่ทุกๆวันเนี่ยเอามาทำสวยกันได้ด้วย แต่ว่าเอ๊ะจะเอาเกลือทะเลมาทำสวยสไตล์ไหนเนี่ยตามน้องแอนสาวนาเกลือของเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ถึงแล้วล่ะค่ะแหล่งผลิตเกลือธรรมชาติจากท้องทะเลเมืองเพชรบุรี อยากทราบไหมคะว่าเขาเอาเกลือนี้ไปทำผลิตภัณฑ์สปาได้ยังไง ถ้าอยากทราบตามแอนไปดูกันค่ะ
กระแสของการกลับคืนสู่ธรรมชาติเริ่มเป็นที่สนใจของคนรักสุขภาพกันมากขึ้นนะคะ ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นอีกที่หนึ่งละค่ะ ที่ได้ดัดแปลงเกลือธรรมชาติจากท้องทะเลให้เป็นผลิตภัณฑ์สปา ซึ่งไม่ใช่ว่าเกลือจะให้แต่ความเค็มอย่างเดียวนะคะ ยังมีผลวิจัยการันตีกันด้วยล่ะค่ะว่า เกลือจากท้องทะเลมีคุณค่าแล้วก็แร่ธาตุมากถึง 80 กว่าชนิดทีเดียว ทั้งแคลเซียมฟลูออไรด์รวมถึงไอโอดีนด้วยนะคะมีดีขนาดนี้ต้องตามน้องแอนไปดูขั้นตอนการผลิตเกลือสปากันแล้วล่ะค่ะ
พี่สมพงษ์คะไม่ทราบว่าเกลือที่ใช้ในการทำสปาเนี่ยค่ะมันมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างอะคะ
ก็เริ่มจากการนำเกลือจากชาวนาเกลือครับ รับซื้อเข้ามาแล้วก็เอาเข้าโรงงานผลิต
ค่ะ
ก็มีการเข้ามันที่ฉางแล้วก็เอามาล้าง
ล้างให้สะอาดก่อน
ใช่ครับ แล้วก็เอามาโม่ให้ละเอียด
โม่นี่คือ โม่ให้มันเล็กลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็พอเสร็จจากขั้นตอนการโม่เนี่ยเราต้องตากไว้3 วันให้มันแห้ง
ก็คือว่าพอโม่เสร็จเป็นเม็ดเล็กๆแล้วก็เอามาตากให้มันเป็น
ครับ อยู่ในฉาง
ในฉางให้มันแห้งใช้เวลาประมาณ 3 วันแล้วหลังจากนั้นก็
ใช่ 3 วันแล้วเราก็เอาไปอบ เพื่อผ่านความร้อนนะครับ
อ๋อคือตากแห้งแล้วยังต้องอบอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
เกลือที่นำมาใช้ทำเกลือสปานี้นะคะ มีทั้งเกลือเม็ดเล็กเม็ดใหญ่รวมทั้งดอกเกลือด้วยล่ะค่ะ วันนี้น้องแอนก็เลยขอเป็นลูกมือทำเกลือสปาแช่เท้ากับเขาด้วย ขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะนำเกลือที่ได้มาคัดแยกขนาดด้วยตะแกรงร่อน แล้วก็นำสีที่ได้จากธรรมชาติมาผสมเข้ากับเกลือเม็ด แล้วก็ผสมอีกครั้งด้วยน้ำมันหอมระเหยนะคะ อาจจะเลือกเป็นตะไคร้จันกระเพาะหรือว่าดอกปีบ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมจากธรรมชาติที่ต้องบอกว่า สดชื่นมากๆเลยล่ะค่ะ
เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็จะเริ่มทานกันเลยแล้วกันนะคะแหมไม่ใช่เดี๋ยวเราจะเอาเกลือนี่ค่ะไปทำสปากันต่อค่ะ
ประโยชน์ของเกลือสปาจะช่วยให้ผิวของคุณเนียนนุ่มมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ที่สำคัญนะคะกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวได้ด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีส่วนผสมของสมุนไพรแล้วก็เกลือแร่ที่ช่วยให้สดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายมากๆเลยล่ะค่ะ